สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็ได้สารอาหารครบเนาะ ทั้ง กรดอะมิโนจำเป็นจากนูทริโปรนะคะ โปรตีนจากหลายแหล่งที่มีเวลมูลช่วยเสริมภูมิต้านทานโรคของแม่จุ๋ม แล้วก็วันนี้นะคะก็รับไปในสองเม็ดของ ออไรซ่านะคะ ซึ่งเป็น ไขมันดีที่จุ๋มเลือกนะคะ ดูแลสุขภาพทั้งห้าระบบไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจนะคะ ลดการอักเสบใน ร่างกาย แล้วก็ให้พลังงานเกี่ยวกับกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็ ขับหรือว่าดูแลไขมันที่ไม่ดีออกจากร่างกายได้นะคะ แล้วก็เสริมภูมิต้านทานโรคให้ร่างกายเป็น antioxidant ลดการอักเสบทั่วไปของร่างกายโดยรวม แล้วก็ได้คาเฟ่เซเว่นมาดูแลตัวเองในเช้านี้เนาะสดชื่นเมื่อวานนี้กลับจากอุดรนะขับรถถึงบ้านดึกเลยนะคะเพิ่งจะฟื้น นะคะ โอเคค่ะ มาเจอกันใน next video นะคะ ขอบคุณค่ะ